สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กจะพาทุกคนไปเบิ่งข้าวเนาะทุกคนซึ่งข้าวมันออกห่วงแล้วทุกคนมันเป็นเม็ดข้าวขึ้นมาแล้วแล้วก็มันเริ่มที่จะแบบอีกประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถเกี่ยวเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะ เดือนนี้ก็เป็นเดือน เก้าวันที่สิบ อ่าสิบหรือว่าสิบเก้าเนาะทุกคนหรือว่าวันเออวันนี้วันที่สิบแปดเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้น่ะหากกฟ้าแดดตอนเช้าทุกคนเพราะว่าแต่ละมือตั้งแต่วันที่สิบห้าจนมาฮอดวันที่สิบ เจ็ดเนาะทุกคนฝนตกตลอดทุกมือเลยทุกคนก็เลยเป็นเหตุให้บ่ได้
ผู้ใดว่าสิบห้า
สิบสี่ ฮะ
ตกตั้งแต่สิบเอ็ดหาก้อนหาจกขี้ยางลูกเอ้ย
โอ้เนาะ ตกตั้งแต่ตอนวันที่สิบเอ็ดจนฮอดวันที่สิบเจ็ดทุกคน
บ่ได้กรีดยางได้ละ
บ่ได้กรีดยางเลยแล้วก็หากก็ได้มากรีดมื้อวันที่สิบแปดนี่แหละทุกคนหากแล้วก็เป็นมีดแรกอีกทุกคนแล้วก็ตอนนี้กำลังล้างถ้วยเนาะแม่ก็ไปเก็บข่าทุกคนนี่ ไปเก็บข่า
ต้มกับป่น
ต้มกับป่นนะคะแม่เอ็ดป่นปลาดุกนะคะแล้วก็เราจะมาล้างถ้วยทุกคนเพราะว่า ถ้วยกะ พ่อกับโบล้างได้ทุกคนเพราะว่าพ่อเป็นผู้ชายเพราะว่าเพิ่นอยู่เถียงอยู่นาเพิ่นกับโบล้างเลยเนาะมีแต่น้องตุ๊กมาแต่เทื่อน้องตุ๊กจึงได้ล้างเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวล้างถ้วยก่อนละกะกินข้าวแล้วละก็จะพาทุกคนไปเบิ่งไปชมวิวธรรมชาติทางกองพุ่นเนาะเพราะว่าเขามันกำลังโป่งงามงามทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งและไปรับชมพร้อมๆกันเนาะตอนนี้ขอตัวล้างถ้วยให้มันแล้วก่อนเด้อทุกคน อันนี้เป็นผักที่เราจะต้มกับป่นเนาะ
ผักหมักไส้
แล้วก็ผักมันต้นแล้วก็มีมะทั่วมีแม่บอกข้าวมานำ
ข้าเขาอยู่ไหนเนี่ยดิเด้
บอกข้าวแม่ต้มแล้ววะ
ปาก ต้มแล้ว อาหาร ผักบานๆเฮาเนาะเอ็ดปลูกเองกินเอง
บ้านๆนะคะ และอันนี้ก็เป็นสลีที่เราจะต้มทุกคนนี่
นึ่ง
นึ่งเออว่าผิด
นึ่งใส่หวด เอา นี่เอาดงจุกกับพระเจ้าทันใดหรอ
นี่ทุกคนตอนนี้เราทุกอย่างกดแล้วไปเทียมหอยเนาะบ่ทันได้พาคนไปเบิ่งเขาบัดนี้ คือหลังจากที่แม่น้องตุ๊กกับน้องตุ๊กหันจอมกดแล้วแม่หัน อันเห็นซุ่มซอดเนาะเอ้ยซุ่มนอเฮียเนาะทุกคน
นอนไร
นอไลเนาะก็เลยหักมาไว้แกงแล้วก็น้องตุ๊กก็เห็นนอดวง แม่
อืม
แม่ไปฟันน้องตุ๊กโอ้มัน
มันฝันอะไรวะ
แหละโอ้ย นี่นะค่ะทุกคนดวงของเรา โอ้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  ไม่นะลูกอย่าทำกับแม่อย่างนั้นอุ้ย อีเมเห็นบ่อีเมฟันน้ำมันเห็นบ่
ฝันแทนบ่
บ่ บ่ได้ฟันนะขี้มัน
นี่
อุ้ยนี่ทุกคน นี่เขาจะเรียกว่าดวงปีนะคะทุกคน ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
หมดแล้ววะ
อืมข้ามสู่ให้มัน
ว่าง่ายๆคือดวงปีค่ะนะแม่เนาะปีหนึ่งมีเท่าหนึ่งเนาะ นี่นะคะทุกคน เราก็ได้มาสามตัวนะคะนี่ ดีตัวน่ารักมากเลยโอ้มันกัดเดียวโอ้มันแตกแค่แท้มันกัดเดียวไหมเนาะ นี่ โอ้โห สามตัวขี้ดื้อขนาด รู้สึกว่ามันกำลังสู้กัน ติ๊ก ออกไปออกไป นี่แหละทุกคน ด้วง เป็นด้วงปีนะคะทุกคนปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งนะคะ ได้สามตัวอ้วนมาก เอาไว้ปิ้งให้น้องไทเกอร์กิน ป้าตุ้ยเห็นไหมเนาะ ตุ้ยตะเพงขนาด อือหือ คลอนแคลนอยู่ซะ เอาไว้ห่างๆกันมันจะกัด นี่ก็นอไล เอ้ยนอเฮีย
อะไร
นอไล ซื้อซื้อยาขนาดนอนี่ก็ได้ แม่ที่ต้มจูเจ้ากะปิวะ
ได้เอามา
เมื่อ
แกงเลย
เมื่อแกงวะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเขากันว่าว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาแต่ก็ไม่ได้พาไปจากเทื่อเลย
ข้าวมันก็งามโพดกระลมละฮะ
งามโพจนลมเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเขากันทุกคนไปลงไปกันเลยทางพุ่นเนาะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กก็จะมารีวิวข้าวให้ทุกคนดูนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะทุกคนน้องเมื่อวานนี้นะคะน้องตุ๊กคือรีวิวไปให้ให้รีวิวไปแล้วทุกคนก็คือว่า หลงลบคลิปมันเลยนะคะทุกคนก็เลยอ่ามาถ่ายให้ทุกคนดูวันใหม่ก็เป็นวันเช้าๆนะคะทุกคนแปดโมงไม่สาวแล้วสวยมาก ก็มาดูข้าวกันเลยค่ะทุกคนว้าว ข้าวตอนนี้กำลังขึ้น ห่วงแล้วนะคะทุกคนแล้วมันก็ ก่งแล้วอีกประมาณเดือนหนึ่งก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นข้าวฟรฟรฟรออสเตรเลีย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แม่อยู่ไส ถามอีแม่ว่าข้าวนี่เออว่าข้าวอะไรจำไม่ได้แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนข้าวเฮาก็จะโก่งแลมันก็มีหนูกินอยู่นะคะทุกคน อ้าวเราเจอข้าวแปลกประหลาดเข้าซะละ ข้าวอะไรทุกคน โอ้ยไม่รู้จักสงสัยข้าวปนเปื้อมานำ สงสัยจะเป็นข้าวฟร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 เนี่ย ว้าวทำไมมันคือเป็นสีนี่ เกิดมาไม่เคยเห็นนะเนี่ย ข้าวมาปนกันได้ไง อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่ามันกินข้าวอะไรจำไม่ได้แล้วแม่ข้าวอันเด้อ เออแม่ไม่อยู่ลืมไป โอ้ย เออ ตอนนี้มันก็แบบว่าหมอกเต็มเลยนะคะทุกคนก็มี น้ำกระซักกระส่ายอยู่นะคะ นี่ เป็นหมอกนะคะทุกคนไม่ใช่ฝนคือ เป็นหมอกค่ะไม่ใช่ฝน หมอกนะคะทุกคนขี่รถมาแต่นานะคะทำให้เราเปียกหมดเลย ข้าวมันก็ ใกล้จะเป็นตะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะทุกคนใกล้จะได้กินข้าวใหม่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นตะกร้าที่ ตอนนั้นเตรียมไว้ที่จะแบบ เอาไปไว้ดำนานะคะทุกคนแต่ว่ามันก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาก็คือฝนไม่ตกแต่นั้นน้ำไม่มีที่จะดำนานะคะทุกคนแล้วตอนนี้น้ำมันก็มีแล้วทุกคนซึ่ง น้ำมีแล้วแต่กล้ามันไม่สามารถดำได้แล้วนะทุกคนคือพ่อน้องตุ๊กตัดไปแล้วชุดหนึ่งนะคะก็ตัดไปแล้วชุดหนึ่งแล้วก็ มันก็ป่งขึ้นมาใหม่แหละค่ะทุกคนก็คือปะปะให้มันขึ้นไปให้มันออกรวงข้าวไปเอง ก็เสียดายข้าวนะคะทุกคน เสียดายข้าวเนี่ย คือเม็ดข้าวมันสวยมากค่ะทุกคน คือธรรมชาติแบบนี้มันก็หายากนะคะทุกคน บางคนก็อาจจะไม่ได้เจอธรรมชาติสวยๆเพราะว่าเนื่องจากว่าโควิดนะคะทุกคนก็เลยไม่สามารถออกมาเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนได้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนซึ่งน้องตุ๊กเองก็ดูแลตัวเองอยู่นะคะก็ดูแลตัวเองแบบนี้ไงหน้าตาถึงสวยแบบนี้ เออไม่ได้เป็นคนลงตัวเองนะคะแต่ลงนิดนึง ก็ อุ้ย ตะกะเตนนะคะ ตกใจ สงสัยมันตกใจคนสวยถ้ามันถึงโดดหนี ก็ตรงนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นข้าวที่ถูกล่มไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าข้าวเขาจะงามโพดนะคะมันถึงล่ม ก็เพราะเป็นคนสวยปลูกไงก็ประมาณนี้ ก็แม่บอกว่าข้าวมันสวยเกินนะคะทุกคน ถ้าข้าวมันสวยเกินแบบนี้กลัวว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วมันจะทำให้แบบ ข้าวมัน ข้าวว่ายังไงข้าวมันล่มนะ ก็ว่าภาษาลาวปนไทยภาษาไทยปนลาวนะคะ ก็ ประมาณนี้ทุกคน เป็นข้าวให้นะคะทุกคนจะเอิ้นว่าข้าวให้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวคือกันค่ะทุกคนก็คือแบบว่าเราจะบ่ได้ เราจะบ่ได้ดำนะคะเขาก็เลยปะให้มันแก่ๆแบบนี้ทุกคนเพราะว่า จะเอาไปดำก็ดำไม่ได้ไม่สามารถดำได้นะคะเป็นข้าวนะคะทุกคนเนี่ยเป็นข้าวหมดเลย อืม อุ้ย ตกคุม ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนบรรยากาศตอนเช้าคือหาบุข้าวมาทุกคนก็คือเขาเปียกไปเลยนะคะ เพราะว่า แถวนี้มันก็มีน้ำใช่ไหมโอ้อุตส่าห์ใส่รองเท้ามาก็คือเปียกหมดเลยอะ แค่เดินมาแค่นี้นะเนี่ย ถ้าเดินทางเนี่ยมันจะเปียกทั้งตัวเลยใช่ไหม ก็นานๆทีนะคะทุกคนได้มาถ่ายข้าวให้ทุกคนได้ดูกัน ก็คลิปนี้แหละ เดี๋ยวเอาไว้มาถ่ายตอนที่เราจะเก็บเกี่ยวหรือว่าข้าวมันจะเป็นตะเกียวแล้วนะคะทุกคน ก็คือ จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เราก็จะแบบว่าแดดฮ้อนนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ต้อง ฝ่าไปหยอดน้ำกรดหรือว่าหยอดน้ำส้มนั่นเองนะคะเพราะว่า อ่ะ <laughs> เพราะว่าเรามาถ่ายวันใหม่นะคะทุกคน เมื่อวานนี้ว่าตั้งใจถ่ายแบบ พูดไพเราะมากเลยเมื่อวานนี้ ก็เพราะว่าเราตั้งใจใช่ไหม แต่เราตั้งใจแต่แบบเพราะความ เพราะความติ้งตองและความโง่ของเรานะคะจึงทำให้เรา อุ้ย โอ้ย เกิดอุบัติเหตุนะคะ ถึงทำให้เราหลงไปลบคลิปนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจมือมันรวนไปเองนะคะ ก็เลย ได้มาถ่ายใหม่ ก็มาคือมาถ่ายใหม่ก็คือเป็นตอนเช้าของวันใหม่แล้ว ก็ดีค่ะทุกคนเป็นตอนเช้าของวันใหม่ เพราะว่า ทุกคนจะได้เห็นหมอกธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ไง นี่ ก็คลิปนี้นะคะ ทุกคนน้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องตุ๊กทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย